สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง IVE กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวงที่มาแรงมากจริงๆนะคะสำหรับ Girl Group วงใหม่ล่าสุดนะคะ จากค่าย Starship Entertainment ที่พวกเธอเนี่ยนะคะก็มีกระแสพูดถึงเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ รวมทั้งล่าสุดเองนะคะ พวกเธอเนี่ยก็เป็นวง Girl Group นะคะที่ได้ถ้วยรางวัล Music Show เร็วที่สุดตั้งแต่เดบิวต์มาด้วยนะคะ พวกเธอเนี่ยก็ได้ถ้วยรางวัลหลังจากที่เดบิวต์ได้เพียง 7 วันเท่านั้น ซึ่งก็ถือได้ว่าพวกเธอเนี่ยประสบความสำเร็จในการเดบิวต์มากๆ และสมาชิกทั้ง 6 คนในวงเนี่ยก็ได้มีการไปร่วมรายการต่างๆ แล้วก็ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องราวของพวกเธอ แล้วล่าสุดนี้เองนะคะหนึ่งในสมาชิกของวง IVE เนี่ยอย่างจางวอนยอง อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าวอนยองเนี่ยเธอเนี่ยก็เคยเดบิวต์มาแล้วนะคะกับวง IZ*ONE โดยตอนนั้นเนี่ยเธอก็อายุน้อยที่สุดในวงก็เป็นมักเน่นั่นเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้โชว์เสน่ห์ความสดใสของเธอ รวมทั้งความสามารถที่โดดเด่น จนทำให้เธอเนี่ยได้รับคะแนนโหวตอย่างล้นหลาม แล้วก็ได้เดบิวต์กับวง IZ*ONE และปัจจุบันนี้เนี่ยเองนะคะ ปี 2021 เนี่ย วอนยองนะคะ เธอก็ได้เดบิวต์อีกครั้งหนึ่งกับวง IVE นะคะ วงเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย Starship Entertainment โดยวง IVE เนี่ยก็ได้ปล่อยเพลงเดบิวต์ออกมานั่นก็คือเพลง Eleven นั่นเองนะคะ โดยก็ได้ปล่อยออกมาในวันที่ 1 ธันวาคมนี้เองก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ และล่าสุดนะคะ วอนยองเนี่ยเธอก็ได้ไปเข้าร่วมรายการ Radio Star นะคะ ตอนล่าสุดพร้อมกับพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ร่วมกันกับแขกรับเชิญคนอื่นๆด้วย และหนึ่งในเรื่องราวนะคะที่กลายเป็นที่พูดถึงกันในรายการ ก็เมื่อจางวอนยองเนี่ยนะคะ เธอก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเธอเนี่ยมักจะได้รับฉายาว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดมาตั้งแต่ตอนเดบิวต์กับ IZ*ONE ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเธออายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น โดยเธอเนี่ยก็ได้กล่าวในรายการนะคะว่าเธอเนี่ยได้เดบิวต์ตอนที่ตัวเองเนี่ยอายุ 15 ปี เลยทำให้เธอเนี่ยมักจะได้รับฉายาว่าเป็นคนอายุน้อยที่สุดเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆ โดยวอนยองเนี่ยนะคะ เธอก็จะสื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มักจะให้ฉายากับเธอนะคะ แบบประมาณว่าเป็นคนอายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลและได้รับหน้าที่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร หรือว่าคนที่อายุน้อยที่สุดที่คว้าที่1ในรายการเพลง คนที่อายุน้อยที่สุดในการเป็น MC ในงานประกาศรางวัลต่างๆ ประมาณนี้นะคะ โดยวอนยองเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าเวลาที่ไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยคนอื่นมักจะถามเธอเนี่ยว่ามันทำให้รู้สึกหนักใจบ้างไหม แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าต้องขอบคุณสำหรับฉายาพวกนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็มีหนึ่งใน MC ของรายการเนี่ยก็ได้เอ่ยถามถึงการเดบิวต์ในเกิร์ลกรุ๊ปวง IVE นะคะของวอนยองว่าเธอเนี่ยยังคงเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดอยู่หรือเปล่า ซึ่งวอนยองเนี่ยก็ได้เปิดเผยพร้อมกับเล่าความรู้สึกนะคะ จากการที่เธอเนี่ยนะคะได้เห็นสมาชิกวงที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยนะคะในรายการเนี่ยถึงกับหัวเราะออกมาเลย โดยวอนยองนะคะ เธอก็ได้เผยว่าฉันเคยอยู่แต่กับพี่ๆสมาชิกที่อายุมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสมาชิกที่อายุน้อยกว่าฉันเนี่ยก็มีอายุน้อยกว่าเธอเนี่ยถึง 3 ปีเลย ฉันเองก็ไม่ชินกับการที่จะต้องดูแลคนที่อายุน้อยกว่าสักเท่าไหร่ เลยอยากให้คำแนะนำหรือสอนพวกเธอดู แต่ก็กลัวจะถูกมองว่าเป็นแบบคนแก่ขี้บ่นอะไรประมาณนี้นะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่จางวอนยองแห่งวงไอซ์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยในรายการทำให้เราเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของวอนยองจากการที่เป็นมักเน่แห่งวงไอจือวอนนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเธอในการเดบิวต์ในอายุเพียง 15 ปีในตอนนั้น แล้วปัจจุบันเนี่ยนะคะ เธอก็เดบิวต์กับวงไอซ์แล้วเธอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นมักเน่แล้ว เพราะว่ามีสมาชิกที่อายุน้อยกว่าเธอนะคะ อย่างอีซอนนั่นเองที่เกิดในปี 2007 นะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมของวอนยอง แล้วก็เห็นในมุมของการเป็นพี่สาวของเธอบ้างนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าอยู่กับไอจือวอนเธอก็จะเป็นน้องเล็กสุดนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ได้เห็นวอนยองในลุคที่โตขึ้นด้วยนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้เอาออกมาแชร์กันนะคะ เกี่ยวกับจางวอนยองแห่งวงไอนะคะ ที่เธอเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ถึงการเดบิวต์ของเธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็เคยเดบิวต์มาแล้ว 2 ครั้ง ถือเป็นการรีเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งกับวงไอนั่นเอง ยังไงนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้ออกมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ